สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะมาปลูกต้นไม้ อันนี้เป็นต้นมะเกลือนะครับ นับว่าเป็นพันไม้ที่ค่อนข้างจะหายากชนิดหนึ่ง ผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเคยเห็นต้นมะเกลือครั้งสุดท้ายเมื่อใด น่าจะเกิน 20 ปีมา <laughs> ทุกวันนี้ สแกนหาไม่เจอเลยว่ามีต้นมะเกลืออยู่ที่ใดบ้าง แล้วก็อีกต้นหนึ่ง อันนี้คือต้นกระบก ตัวนี้มันยังพอที่จะเห็นอยู่ แต่ว่านับวันก็ยิ่งจะหายากไปเป็นที มันเป็นไม้ที่โตค่อนข้างจะช้าอยู่ อย่างวันนี้ผมก็จะปลูกเป็นแถวสลับกันนะครับ อันนี้ก็จะปลูกให้ห่างกันอยู่ 4 เมตร ก็พอดีมีผู้ช่วยมาช่วยปลูกอยู่ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ในการขุดหลุมเราก็จะขุดสดเหมือนกับ ไม้ป่าต้นอื่นที่เราปลูกมา สภาพดินในสวน อันนี้ก็ถือว่าเป็นดินร่วนที่ มีคุณภาพดี <laughs> ตามความรู้สึกของผมนะครับ อันนี้เป็นต้นกระบก ก็ตัดรากที่มันขดด้านล่างออกหน่อย ในการปลูกนั้นเราก็ ฝังลงไป ให้ ดินในเบ้ามันเสมอกับ ดินที่เป็นพื้นดิน แล้วก็กลบทีนี้ก็ อัดให้แน่น เอามือกดหรือว่าจะเหยียบ ถ้าเหยียบให้แน่นได้ด้วยยิ่งดี ไปทางนู้นเลย
มันไม่มีต้นหอม
นี่ไงอยู่ในถังเนี่ย ก็อาศัยช่วงเย็นๆนะครับ วันนี้ก็มีภารกิจ เดินทางไปที่นู่นที่นี่ ก็เลยเย็นๆก็เลยได้มาปลูก หรือว่าปลูกไปวันละเล็กวันละน้อยนะครับ มันเรียกว่ามันเป็นกิจกรรมที่ หากวันไหนเราไม่ได้ทำมันก็ เหมือนกับขาดอะไรไปสักอย่าง อันนี้ก็คือจะปลูกสลับกันนะครับ นี่ที่ปลูก เสร็จไปเมื่อตะกี้ เป็นต้นมะเกลือ แล้วก็ มาตรงนี้เป็น กระบก ระยะห่างคือวางไว้ที่ 4 เมตร แต่ว่า ตรงนี้ ก็มีหลุมอยู่ มีมาร์กไว้ว่าเราจะเอา ตรงนี้ว่าจะเอาไม้โตเร็วมาใส่ เพื่อที่จะให้หนีบต้นกระบก แล้วก็ ตรงนี้มันก็จะหนีบต้นมะเกลือ แล้วในด้านข้างมีกล้วย แล้วระหว่างกล้วยก็จะมี ไม้โตเร็วอีก ก็น่าจะเป็นพวกกระถินเทพา สะเดา หรือว่าขี้เหล็กอะไรประมาณนั้น เพื่อที่จะมาหนีบไม้หลักที่เราวางแผนไว้ ทีนี้มันก็จะเป็นการกระตุ้นให้ไม้ที่โตช้านี้ เรียกว่าตะเกียกตะกาย หากมัวแต่โตช้าเดี๋ยวไม่ได้แสง ก็จะถูกไม้โตเร็วนี้บดบังไป อันนี้มันก็ถือว่ามันเป็น ภูมิปัญญาที่ได้รับมาจากบรรดาท่านปราชญ์ทั้งหลายที่ท่านได้ปลูกป่ามาก่อน ภายหลังจากที่ เราปลูกไม้โตเร็ว เอามาหนีบไม้ กระบกไม้ มะเกลือผ่านไปสัก 2-3 ปี 4 ปี 5 ปี เราก็จะมาพิจารณา เอาไม้โตเร็ว เอาออก คือจะมีการตัดออกขุดออกเอาไปใช้ประโยชน์ อันนี้ก็คือ ในการปลูกป่านั้นเราไม่ได้มุ่งหวังว่าจะรอตัดไม้หลักที่เราปลูก เนื่องจากว่ามัน กว่าจะได้ตัดได้เอามาใช้ประโยชน์นั้นมันก็ เวลามันก็คงค่อนข้างที่จะนาน น่าจะ 20-30 ปี ซึ่ง ถึงตรงนั้นไม่รู้ว่าผมจารย์แว่นจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ <laughs> อันนี้ก็คือ ตั้งใจจะปลูกให้เป็นมรดกแก่ลูกหลานแล้วก็เป็นมรดกแก่โลก ส่วนตัวเอง ก็จะใช้ประโยชน์จากพวกไม้โตเร็วที่จะเอามาใส่ในภายหลัง แล้วก็ในด้านข้างๆก็จะมีการปลูกไผ่ปลูกอะไร พวกนี้ก็คือวางแผนได้หมดแล้วแหละ ในพื้นดินที่อยู่ ด้านล่างตรงนี้ อันนี้เราก็มีแผนอยู่ในใจแล้วว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ที่สามารถที่จะ เก็บเกี่ยวผลผลิต เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ เอามาสร้างรายได้ในช่วงที่ รอให้ต้นไม้ที่เราปลูกนี้โต เดี๋ยวก็ ดูกันไปเรื่อยๆเนาะว่า ปลูกต้นไม้แล้วจะกินอะไร <laughs> อันนี้ก็จะทำให้ดู คลิปนี้ก็คงจะนำเสนอประมาณนี้ ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจสำหรับคนทำคลิป และหากเห็นว่ามันมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ ส่วนผู้ที่ยังไม่ได้กดติดตามเป็น FC เป็นแฟนคลับกัน ก็ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง คลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ